วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายบ่อปลาคราฟอิฐประสานของผมนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นปลาคราฟที่ผมเลี้ยงนะครับ ปลาคราฟที่ผมเลี้ยงเนี่ยมีทั้งปลาคราฟหางสั้นและหางยาวนะครับ และผมใช้ บ่อกรองแบบด้านนอกนะครับ ซึ่งบ่อปลาคราฟเนี่ย ผมจะเปลี่ยนน้ำเดือนละครั้งนะครับและส่วนบ่อกรองเนี่ย ผมจะล้างบ่อกรองเดือนละ1 ครั้งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยเรามาล้างบ่อกรองกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำที่บ่อปลาคราฟนะครับเพราะบ่ออิฐประสานของเราเนี่ยน้ำยุบไปเยอะนะครับ พอเราเติมน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอา บ่อกรองตัวนี้ไปล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เห็นไหมครับบ่อกรองของเราสกปรกมากเลยครับตอนนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดกันนะครับโดยบ่อกรองเนี่ย ผมจะล้างเดือนละ1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดถังนี้นะครับโอ้โหดูสิครับ เศษขี้ปลาครับ มีกลิ่นด้วยครับ นี่ครับ อึ๊บดูครับโอ้โห เต็มท่อเลยครับ ดูนี่ครับใยกรองของเรา1 ชั้น 2 ชั้น ตรงนี้จะเป็นไบโอบอลนะครับ และตรงนี้จะเป็นถ่านนะครับผมก็ไปดับกลิ่นนะครับ ตอนนี้เอาไบโอบอลออกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในนี่จะเป็น ขี้ปลาล้วนๆเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขอเวลาทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าล้างเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ไบโอบอลเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับเนี่ยเพราะมันดักจับสิ่งปฏิกูลเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับไบโอบอลเนี่ย แล้วที่สำคัญคือ เมื่อมันเลอะแล้วสามารถนำมาล้างแล้วมาใช้ใหม่ได้นะครับ มีประโยชน์มากครับซื้อทีเดียวคุ้มค่าครับ และส่วนสกอตไบรท์เนี่ยผมใช้เป็นกองหยาบนะครับ ตอนที่น้ำปล่อยลงมาเนี่ย จะต้องเจอสกอตไบรท์เป็นด่านแรกเป็นกองหยาบ รองลงมาเนี่ยเป็นใยแก้วเนี่ยผมใช้เป็นกองละเอียดนะครับเอาไปกองขี้ปลาอีกรอบนึง ด่านสุดท้ายเนี่ยเป็นฟองน้ำฟองน้ำเนี่ย ผมเอามาใช้ไว้กองก่อนที่จะปล่อยน้ำลงสู่บ่อปลานะครับ เพราะฟองน้ำเนี่ยก็ดักจับไปเยอะเหมือนกันนะครับดูสิครับ ดักจับพวกสิ่งสกปรกคราบพวกนี้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากเราล้างเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ เริ่มจากชิ้นส่วนแรกก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็จะใช้ หินนะครับ แล้วก็ฟองน้ำนะครับไปดักจับ ต่อมาก็จะเป็นไบโอบอลนะครับ เทเลยครับ เกลี่ยไบโอบอลให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วก็ใยกองนะครับ แล้วคราวนี้ก็สกอตไบรท์ครับ พอสกอตไบรท์เสร็จก็ใส่ท่อเลยครับ แล้วก็ นำไปบ่อปลากันครับ ตอนนี้ก็นำบ่อกรองมาประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดปลั๊กกันครับ น้ำไหลแล้วนะครับตอนนี้ ไหลเนี่ยจะมาเจอฟองน้ำก่อนนะครับที่เป็นกองหยาบนะครับ พอน้ำไหลปุ๊บ เราจะมาดูข้างล่างนะครับนี่ครับน้ำที่ไหลออกมา ใสนะครับ เสร็จแล้วนะครับการเติมน้ำที่บ่อปลาคราฟบ่ออิฐประสานของเรา รวมไปถึงการล้างบ่อกรองก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูงานของผมต่อไปเลยนะครับ มาถึงตอนให้อาหารปลาคราฟแล้วนะครับ มากินกันแล้วเด็กๆแล้ว น่ารักและกินเก่งมากเลยนะครับกินเก่งทุกตัวครับ นี่แหละครับปลาคราฟที่ผมเลี้ยง บ่อปลาคราฟเล็กๆของผมนะครับอันนี้ ทุกวันเนี่ยก็จะใช้เวลามาดูปลาคราฟนะครับเช้ากับเย็นเช้ากับเย็นเลยนะครับ ผมว่าปลาคราฟเนี่ยสีสวยและมีเสน่ห์นะครับแต่ละตัวนี้มีเสน่ห์ของมันเองนะครับ ลายไม่ซ้ำกันเลยนะครับสวยมากเลยครับ สวยทั้งหางสั้นและหางยาวเลยนะครับสวยก็คนละแบบนะครับ มานี่เร็วปลาเร็ว มาเล่นกัน นี่นะครับคือบรรดาลูกๆปลาคราฟของผมนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยผมก็จะมาเล่นกับน้องอย่างแบบนี้แหละครับ จับได้ทุกตัวเลยนะครับ ปลาคราฟที่เนี่ยชอบเล่นกับคนครับชอบดูดนิ้วมากเลยครับ เล่นได้หมดครับ นี่ครับ ส่วนมากในบ่อนี่จะเป็นปลาคราฟหางยาวนะครับเพราะผมชอบเลี้ยงปลาคราฟหางยาว นี่ครับ